มาเลยค่ะเดี๋ยวเราเต้นเป็นเพื่อนกัน นั่งข้างๆพอจังหวะได้นะคะ โอเค เอาเอาใหม่เลย อ่ะเพลงนี้ก็จะมีท่านะคะ อย่าได้อีตอนสาวๆผิวพรรณตาคมทรงใจ ฉันกระเล่ากลางตอนย้อนไป อายุแก่ได้ก็ยังตาพอดี พอทุ่มมาตรงละแต่งพอเยื้องกายถึงเอวเรียงลาย เป็น พอลงยาก็พันพยายามได้ไทยเย็นโซพีก็หอมนาทีแทนกันนะ ชีวิตอย่าลืมกันนาฟังอินท่าเสียงเพลงร้องนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทานเก็บเงินมาหลายปี พอทุ่มคืนก็ต้องให้ยืนละเลงละไลเอาฟังเพลงเพลงจังหวะดีดี ถ้าอยากยายก็สายเอวก็ดีสายที่พอที่เคลื่อนที่กันนะ โอ้ ยละนา ยังยังยัง บัดนี้อย่าละแก่เรา ผมยาวสีขาวเก้าจัน หมดเรี่ยวแรงพอดังมีลูกพอยางละพันมีเอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้หน้าโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันเจ๋วจนสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาบางมุงโอ้ อาเดนเซอร์ อันนี้คนของใช่ไหมคะ ด้านหน้าเสียงหน่อยค่ะ บัดนี้อย่าลังแกเรา ผมยาวสีขาวก็จัน หมดเรี่ยวแรงก็รังมีลูกคอยลาพักนี้เอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้ราโชตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มารักแรกกันแจ๋วและสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาข้างคง ขอบคุณค่ะ เสียงไป ขอบคุณ ใจ เสียงไปไปแล้ว
ปิดไมค์ก่อนเลย เช็คเช็ค เช็คเช็ค เออเช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็ค อ่าโอเคก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ยูกิไหทองคำ พอดีพี่เขามีงานแสดงต่อนะครับอาทีนี้ใครอยากจะ ถ่ายรูปครูให้เวลาประมาณห้านาทีลูกอยากจะถ่ายรูปกับพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาจะได้เดินทางต่อนะด้านหน้าเลยลูกห้านาทีห้านาที โอ้เข้าใจจริงๆแล้วพี่เขาอยากจะอยู่ยาวนะครับพอดีมีงานด่วน
อ่ะด้านหน้าเลยลูก
มามาเลยเป็นหมู่เป็น
เดี่ยวเซลฟงเซลฟี่
เออใช่ใช่ไปถ่ายด้านบนอ่าให้พี่ยูกิมานั่งให้พี่ถ่ายเลยตรงนี้อ่ามาเลยอันนั้นให้เป็นระเบียบนิดนึงให้เป็นระเบียบนิดนึง ห้านาทีลูกห้านาที อ่ะจริงๆแล้วพี่เขาอยากจะอยู่นานนะครับแต่ว่าด้วย ภาระหน้าที่ เออประมาณนี้ลูกอ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งให้สุภาพลงตรงๆ โอ้โห ภาพแห่งความประทับใจนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับติดตาม แฟนเพจนะครับหลายๆแฟนเพจของยูกิ ไหทองคำนะครับแฟนเพจของครอบครัวยูกิ นะครับยังไงก็เป็นสายเลือดฟ้าชมพูนะครับ ถือว่าเราโชคดีมากโดยเฉพาะปวชสาม ถ้าถามว่าจบ รุ่นไหนจบจบรุ่นยูกินะครับใครจะถ่ายเดียวใครจะถ่ายแค่พูดเลยลูกเหลืออีกประมาณสามนาทีอ่ะเดินเลยอ่ะเอา background ด้านหลังก็ได้ มามาลูกมา แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กนะครับ หาแฟนคลับของพี่ยูกิ เออแกงนางฟ้า เออเข้าไปติดตามดูลูกครับปรบมืออีกครั้งหนึ่ง โอ้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ก็ขอให้ เดินทางนะครับปลอดภัยสวัสดิภาพ นะครับแล้วจะเจอกันอีกทีหนึ่งวันรับประกาศนียบัตร นะครับน่าจะเป็นโรงแรมสยามริเวอร์ปีนี้ นะครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ